สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา Card Play Ground อยู่กับผมไฟเตอร์ไทรอยนะครับ
ผมไวเตอร์สาหร่าย
ไอ้เหี้ยเล่นเกมเกย์กัน อันนี้นะครับอยู่กับศึกระหว่าง deck อ่าญี่ปุ่นนะครับผมนะพักดีของ เนวาน่าจีวาครับจากเล่นส่วนตัวไม่มีหรอก แล้วก็ทดสอบเล่นแล้วแม่งก็ตึงจริงนะ
ตึง
ตึงในระดับหนึ่งนะพอเจอกับไอ้นี่ฮะ
อะไรตึง อะไรตึงครับ
เอาผมแม่งตึงเงินเจ็ดโด
อืม
โอเค
เรียบร้อยตาย
อ่าเช็ค
อันนี้อาจจะมีอาจจะมีคำหยาบออกคลิปนะเพราะว่าเขากำลังตึง อาร์ วี กันอยู่
เดี๋ยว
เมื่อกี้คลิปที่เราอัดไปแล้วนะแต่ว่าแม่งควายเป็นคลิปเลยนะ ไม่สามารถทำการลงได้ อุ้ยไม่เปลี่ยนมือนะครับผมแม่ง
เขาเปลี่ยนซ้ำมา
ผมแม่งตึงเกิน
ตึงไปเยอะ
ใครก่อนครับ
อืม
เอ่อ
ลูกเต๋า
หัวก็เอกคู่ขี้ครับ
เอาคู่กันครับ วีห้าเป็นขี้ครับ
เป็นห้านะครับเป็นขี้แล้วหัวขี้ก็มีห้องน้ำนะครับ
ขี้ อ๋อ
โอเคนะใครก่อนใครก่อน
ใช่แหละ คุณคุณเลือกดิ
ไอ้ ท่านขี้อ่ะท่านขี้ท่านเริ่มก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตอบผิดนะ
ฮะ
ตอบผิด
ตอบผิดคือ
ผมผมเลือกคู่ไง
ท่านบอกขี้ในคลิป
มันไม่ใช่แบบนั้นดิ
คู่
ปกติ
อ่าคู่คู่คู่อ่า
เป็น
คู่คู่
ทำดีที่สุดในคู่คือจะเริ่มทำดีตอนไปไปตอนนี้
ผมก็ทำดีอยู่นะคุณนะคุณไม่ ไรเป็น
ไหนอ่ะที่โตเกิด
ดีตรงไหนด้วยไรเป็นลิโนครับ
ครับ
ตีแล้วผ่านเทิร์นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นวิกเตอร์
เป็นเป็น ไลท์ครับผู้เปิดประตูตรงนี้เปิดแบบเกียร์เป็น
โอเคครับ ไล่เด้งขึ้นมาตรงนี้ดีกว่าจะเห็นชัดเลย
คิว โอเค จากนั้นก็ ตีเลยครับ
ไม่กันครับ
สายเช็คครับ
damage check ครับไม่มี
ไม่มีดิกเกอร์
จบแล้วนะ ก็จันจั่วครับ ทิ้งมือหนึ่งครับผมนะ ไล่เป็น เรยุนะครับเซ็กซี่นะครับผมนะ
เซ็กซี่เลย
ใช้งานเทคของลิโน่ครับทำการเข้า พิกสตราพิกสตรา
นี่ได้ฟรีเลยนะครับเนี่ย
นี่ได้ฟรีได้ฟรีมาเล่น
ไฟ
ไม่ต้องจบหาใส่เลยครับ
เพิ่มความร้อน
มีพิกสตามาแล้ว
ความใจ
อยากอยากให้มัน
อ่า แอบลงมาก่อนแล้วกัน
อย่าโดนตี
ได้ตีเลยครับหมื่นหนึ่ง
เอ่อไม่ป้องกันครับเข้าเลย
ใช่ครับขี้ครับโอ้ยขี้มาตอนนี้กำลังดีเลย
อุ้ย คิ้วครับสแวร์โอ้ยควรสลับกันไม่ใช่เหรอครับ
อุ้ย จบเดิน มันก็สลับกันไม่ใช่เหรอ
แต่ดอครับ
ที่จะไม่รอดแล้ว
โอ้ย
แต่ก็รอดไม่ได้เพราะมี
ไลท์ครับ
โอเคครับ
ไม่นู่นครับดอกครับ
ดาวคอสจะตายคนหรือไม่ครับจังหวะนี้
อืม
อ้าวโอ้โห จะไปกินนาคอสทีนี้
ท่านเอาเล็กเข้าไปในกล้องหน่อยนะอันนี้ มา
ก็ พอครับ
จะดีปะไหนเอาเหี้ยกดสกิลผิด
ก็หมื่นเจ็ดตีเลย
ไม่กันครับ
ตาย
เช็คโอ้ยฮิวเอ้ยได้ฮิวตอนนี้โอ้โหยัง
เกอร์
นี่
เบาอยู่
ตายอยู่แล้วค่ะไป
จบไปแล้ว
เดินครับ
กดสกิลดูดรอบจบเลย
เข้าเทิร์นจั่วครับ ใช้งานฝั่งของไลท์เด็กครับผมนะทิ้งมือหนึ่ง
ตายแล้ว ตายแล้วคิวตาย
ทิ้งเป็นทิ้งเป็นนี่ดีกว่า
อืม
ทิ้งเป็นคลิกคลิกสตาร์ดีกว่า
นี่
ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนั้น
จะชุบ
ไลท์จีวาครับผมนะ
ก็ไม่กะจะต่อ
ใช้งานเทคครับของ
แล้วก็หนีเลยสุดท้ายแม่งตีปุ๊บตีเข้า
เอ่อเอ่อ
ตีเลย
เอ่อเรยุครับ เปิดเจ็ดใบครับเอาเพดากอนแล้วก็คลิกสตาร์อุ้ย
ไปครับ
เยเทเทศาสตร์
โอเวอร์ทิกเกอร์เรียก
แต่คลิกสตาร์ครับแล้วมันนี้คือแม่งไอ้นี่ด้วย
ไปครับ
แล้วก็คลิกสตาร์
อุ้ย
นี่แล้วมันได้แล้วมันได้สองเลยไง
ใช่มันหาทำได้เลยมัน
เบิ้ลเลย
ดับเบิลอาญา
จะเล็กเกิน
ได้สองเลยแล้วก็ครับ
แล้วก็ call เลยครับผมนะ เฮ้ย call เออบัมหนึ่งได้เข่าขึ้นมือเสร็จแล้วใช้งานเทคของเนวเอ
มันน่าจะเพิ่ม damage หรือว่ามาลดเอ่อ cooldown skill ของมันนะเพราะปกติ skill มันก็ต้องเป็น
อ เนวาจีวาทิ้งมือหนึ่ง call คลิกสตาร์แล้วก็เพดากอน
ตีก็มันก็ตายแล้วไอ้เหี้ย
เราจะได้มา
คอมโบ
ช่วย
สอง
บ้าโบบ้าโบ
ด้วยช่วยส่ง damage มาทีโอเบโอเบต้า
จะได้ชุบนี้ได้ใหม่
โอเบต้าเกมเนี่ย
ตัวละคอสไหมครับ
เสร็จแล้ว call ครับแล้วก็แล้วก็ cross over this ผมนะเป็นเวลลิน่าร่างกระจก
ไม่ก็ยังดีอ่ะแรกเรื่องคิวได้เพราะว่ามัน
ลงมาปึ๊บ
เราได้ชนะ
เสร็จแล้วใช้งานเทคของสเตการิโอครับผมนะโซบาสอง
เราตายเราก็โดน ก็
เอ้ยใช้งานเทคของไส้
ทำไมจะช่วยอะไรได้
เออบึ้มไปในทิ้ง
อื้อ
โอ้ เสร็จแล้วทำการ cross อีกรอบนึงครับผมนะเป็นการโรเบลลิน่า
มาโค้ชของปีปี
เปิ๊บเปิ๊บ
มาเบต้าอยู่
ใช้งานเทคของใบนี้ครับเมื่อเป็นไส้ให้กับการ cross over โซบัสหนึ่งเปิด
ไม่ตายตัว
top กองเจ็ดใบครับผมนะค้นหาเบลลิน่าหนึ่งใบแนะนำขึ้นมือนะครับ
เดี๋ยวต้องมาไอ้เหี้ย มาจอดักที่
สาม หก เจ็ดนะครับผมนะที่ผมหาก็จะเป็น เออเบลลิน่าครับผมนะขึ้นมือ
ไม่ไม่
ไม่ใช่เป็นบา
มันสูสีนะ
เออมันชื่อมันครับ
ชื่อ
ต้องหาตัวทำการ์ด
แต่เองดูดิ สูสีจัดอะไม่มีใครตายไม่มีใครคือถ้า
เออ
ถ้าไฟใหญ่อะใช้ท่าคือแพ้แน่
เสร็จแล้ว เอ้ใช้งานเทคตัวนี้ก่อนมาลงสนามลืมใช้งานเทคนะ นำ ไม่มีว่ะ
มี
ไม่มี
ๆแล้วฆ่าแกก่อน
ไม่มีว่ะทำไงดีวะ
เนี่ย
ไม่มีก็ตีเพียวๆแล้วกัน
ดูช่วยมัน
นี่
ยิงไม้ตาย
สองหมื่นครับผมนะ
สองหมื่นแล้ว
แข่งให้เต็มที่แล้ว
ใช่ครับ
เช็คไป
เช็คไม่ได้ครับไม่ใช่คนละตัวไม่ใช่ไม่ใช่เบลลีน่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนั้น
ตายไม่ไหว
ล่างกระจกครับ
ผมหลอนเลย
ถ้าให้กูช่วยมันได้อยู่แล้วมันช่วยไม่ได้ต้องฆ่าคนเดียว
ผมเอง อะไรเนี่ย เอ่อเท่าไหร่
สองหมื่นครับ
เราต้องช่วย
สองหมื่น
เพราะว่าบรรยากาศเป็น
ทีม พยายามอยู่ทุกคน
เนวาน่า
มันก็สองห้า
กาโรเบลิน่าตีครับใช้งานเทคครับผมนะบรรยากาศเป็นเนวาน่าครับ
น่าปกติไอ้น่าจะยิงตาย
จะเป็นสองหมื่นตลอดเกมครับหลังจากนั้นขอการจากมือสองใบ
สองใบ
ใช่
อ่า
มันทำมันแกล้งมันทำเป็นคนหนึ่ เปลี่ยนถูกเปล่า
ไม่ป้องกันครับ
เดี๋ยว โทรผิด
ดาเมจเช็คครับไม่มี
จีวาตีครับใช้งานเทคครับพุทธบ้านหนึ่ง
เปลี่ยนคน เปลี่ยนคนแบก
ลุกกาโลเบโรนาขึ้นมาครับ
อืมไม่ป้องกันครับเข้า
แล้วเรา
ได้ trigger check ครับไม่มี
โทร
trigger หูยของดีเล่นต่อใช่ไหมอุ้ย
ดาเมจเช็คครับ ฮิวทิกเกอร์ฮิวโซล่าหนึ่งฮะ
โอเคครับ กาโลตีครับสองหมื่นขอสองครับ
สองหมื่นโอ้โหเลยพอดีด้วย
เปลืองมือไหมครับเปลืองมือ
พอดีคำเลย
เดี๋ยว
ไม่อยากเสียมือ
อย่าเสียมือต้องเสียนะครับ
มีตัวเล่นด้วย
เราเลยเราต้องเซ็นแล้วของ
ลง
ใช่เธอหน้า
เรา
ฝา
มีตัวเล่นด้วย
ไล่ออเดอร์
โอเคครับ
มีเครดิต
ผมมีเบาดีน่าเล่นนะเธอหน้า
เฮ้ยคุณโชว์ทำไม
ก็ผมเช็คให้คุณดูนะคุณก็ต้องเห็นอยู่แล้วบอกว่า
ผมไม่อยากจำ
ผมไม่อยากจำ
ได้ครับ
ถ้ารีบ
ได้ครับ
ไม่อยากจำสิ่งที่มันโหดร้าย
อ้ำอ้ำยังไม่แพ็คมาเลย
ราชาซาดาวเคราะห์
เดี๋ยวให้
แบบมัน
บัต อินจินิกฟอร์สวันเทอร์ครับ
เดี๋ยวไปช่วยไอ้นั่นก่อน
โอเคครับ
ไม่ช่วยหรอกกูจะไปฆ่าไอ้นั่น
อืม
โอเคมันใช้ติดไปแล้วโอเคเพื่อนมันมาโต
คอครับ
โอเค
<laughs> ตัวที่คุณเกลียดด้วยกันเลย
เฮ้ยแต่ผมมีออเดอร์สเปกเทปไม่เป็นไร
โอ้อาการขึ้นมาติดอะไร
แล้วในรูมผมยังยังมีพิงกี้สตาร์เหลืออยู่
เอาเอานี่นะ
เออคอ
โอเคครับ
ช่วยอยู่
ออโตเมต้าสกิลครับยูนิต ช่องรายการคอยครับบวกหมื่นครับ
อ่าไม่ถึงตัว
คู่แข่งบวกหนึ่งร้อย
โอเคบวกให้ผมหนึ่งได้โอ้ใจดีจังเลย
ใช่ไหม
ใจดีจังเลย
ใจดีจังเลยอ่ะ แล้วก็คอครับ
เยี่ยมด้วยนะ
ไม่มีครับ
เยี่ยมด้วยนะ
ใช่ครับ
โอเค
ที่จะมาเลี้ยงโทนี่
สกิลแวนครับ
มาพอดีครับใบเลยไม่ต้องขยับ
คอตบาร์หนึ่งครับ โซบาร์หนึ่งครับ
เดินเดินคิว โดดไป
เปลี่ยนผลทิกเกอร์ของ คริแล้วก็ฮิวครับ
ทั้งหมดเนาะเฮ้ยคีกับฮิวแต่ไปตรงข้ามใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาแน่นอน
อ่าใช่ครับ
ผลตรงข้ามโอเคเป็นคีก็ลบหนึ่งคีเป็นฮิวก็ยิงหนึ่งแดมจากการฟื้นฟู
ใช่ครับ ใช่ครับ โคตรบวกโคตรลบ
เวลาเดินขึ้นไปถ้ามันไม่แอลล่าไปเอา
โคตรบวกโคตรลบ
โอเค
อืม ก็
คุณจะบ้าไปไหนผมกระเป๋าไปอยู่ทางนั้นน่ะ
เฮ้ย
ผมบอกเลย
มันมีคนสร้างสรรค์แล้วแหละตีมันก็รู้ว่ามีคนไป
อันนี้ ตีแวนครับ
เท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นครับ
ฮะ
หนึ่งหมื่นครับ
เรียบร้อย
หนึ่งหมื่นใช่ไหม
ถ้าคุณไม่ให้
ถ้าคุณถ้าไม่ให้สองจะบายได้
ไม่ถ้าไม่ให้ทิกเกอร์ยูนิตสกิลนาทำงาน
สกิลแพ้
มันจะบายเนาะ
ใช่
ต้องให้ trigger unit
ใช่ ขอทิกเกอร์หนึ่งหมื่นครับ
เท่าไหร่นะ เอาผมให้อะผมให้ ผมให้ไม่ต้องบายไม่ต้องบาย
ครับผม คุณคุณกลัวเลย อันนี้สามหมื่นครับ
ปล่อยครับ ตีบัน
ตีแวนครับ
โอเคปล่อยเลยครับปล่อยเลย
สามขี้
ขอขี้หน่อยครับเอ้ย
ขี้ ขี้แวนพลังข้างครับ
มันได้ที่ขอมาขอขี้ใบหนึ่ง
ไม่เคยเชื่อ
โอ้ไม่มีว่ะหนึ่งเฮ้ยมีบาร์เล่นละ
เฮ้ย
ไม่
คุณไม่ตกทิกหน่อยเหรอ
ยาว
มันไม่ตกตกทำไมอ่ะ
ผมอยากให้คุณตกไงสามสามตีแวน
สามสามตี
ตีแวน
อื สามสามเลยเหรอ
เฮ้ยโดเด้นาคอแม่งของดีจริงเฮีย
perfect ครับ
โอเค
เบอร์ของแม่งออกมาแล้วตั้งแข่ง
ผ่าน turn
แล้ว
เข้า turn เจียวครับ มือเหลือกี่ใบเอ่ย
ผมบวกให้คุณหนึ่งครับ
มันนิสัยดีแน่ว่าไอ้สัตว์
มือเหลือกี่ใบเอ่ย
เอ่อมือมี
เป็นเลยเกมเสีย
ห้าใบครับ
damage มีสาม
เอาให้สะบัด
ใช่แล้ว
เป็นโอเค
เป็นต้องทุ่มหน่อยแล้ว Persona อะไรครับจั่วหนึ่งครับแถวหน้าบวกหมื่น ตลอด turn นี้
ตอนแรกมันไม่ออกมันมันออก
ใบหน้าไม่ประโยชน์แล้ว
มีประโยชน์แล้วเหรอ
ใช้งานเทคครับทิ้งมือหนึ่งของจีของจีวาเนาะทำการ call เพดากอน
เรียนเป็นพัน
แล้วก็คิกสตาร์นะครับ ขอทับไปเลยให้มันตายไป มันไม่มี soul แล้วครับเซตตัวนี้ไม่ได้เล่นแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวมันไม่
จากนั้นทำการ
กูเห็นคนเล่นนี่
Cross Overdress เป็นเบ่าดีน่าครับ
ทีแตกเลย
อุ้ยมาแล้ว
ใช้งานเทคของใบนี้ครับผมนะมาเป็นไส้ให้กับอัน Overdress soul blast หนึ่งเปิด top deck เจ็ดใบค้นหา
เราต้องการให้ลัมเบอร์มันเดฟ
โอ้ยการไหล
เดฟเปิดสี่อ่ะคือทำลายห้าไปฆ่าสี่เลย
ค้นหาเบลน่าหนึ่งใบนำขึ้นมือนะครับ สาม
อันนี้บวกสาม
โอเคมีเพื่อนพาไปฆ่า
หก
แกไม่รอดแน่คิซี่
เจ็ด อืม
เราจะไปล้วงนาคอสนาคอสมันคิดสี่เลยเราก็เลยทำอะไรแก
เอาเป็นร่างกระจกแล้วกันครับ ที่เหลือเข้ากองสำหรับ
แต่เราก็ได้เปรียบว่า แต่มันลงไม่ได้ โอ้โห นาคอสโดนนาคอสนาคอสเกือบโดนเอาไอ้เนี่ยเอ้ย
ตัวนี้ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
โดนสวยอยู่
ถ้าได้ไม่ได้ก็ปล่อยไว้ก่อน อุ้ย ได้ไม่ได้ใช่ไหม
ลงคิดก่อนกู
สองสี่
ขึ้นไปแล้ว
บวกสี่พัน
เอ้า
สี่บวกสามเป็นหมื่นเจ็ด
ตบตบ
หมื่นเจ็ดตีข้างครับ
ตบตบตบนั่นแหละยิงสวนสวย
เฮ้ยกูเกลียดข้างนี้ผมเวอร์
ถ้าวิ่งสวนกูน่าจะเห็น
ตีข้างครับหมื่นเจ็ด
ข้างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยไม่ป้องกันครับ
เอ้ยสองหมื่นเจ็ดดิเพราะว่ามันนี่
ไม่เติม
เปิดโซน่า
ด้วยพัฒนาใช่
ก็ไม่ป้องกันครับ
อาบีนาคอสนี่แหละจังหวะ
อันนี้บอกได้เนาะ
ไอ้ที่แม่ง
ถ้าตีตายได้หายปะ
นาคอสไม่กวนตีน
ไหลหายครับ
ได้หายใช่ไหม
กูดูคนกวนตีน
ใช่
งั้นก็ตีนะครับผมนะสามหมื่นขอกา
แม่งเก่งกว่า
ขอการสองใบ
สองใบครับ
ไม่กูอยากวิ่งไปฆ่ามันไงมันกวน
เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นครับ
ตีนอ่ะ
สามหมื่น
มันมันไม่ยอมที่เราแบบเข้าระยะตัวไอ้เหี้ยกวนตีน
อะไร
สกิลหนึ่งทีกำแพง
อืมอยากเสียมือเยอะเลย
ไม่ เก่งแล้วเนี่ยเก่งดีแน่
อืม ปล่อยไปเลยครับอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ได้ เสียผลทิกเกอร์
ไม่พอๆคีล่า
ได้หนึ่ง
คีล่าเวอร์ชันสอง
สามหมื่นพอดีนะ
คีล่า
ใช่ครับสองหมื่นพอดี
ก็สามสามครับ
โอเคครับ
พอกันเลยอ่ะแต่เหมือนว่ามันจะเก่งกว่าเพราะมีลด
จีวาตี
damage
ตีใส่แวนนะครับเอ้ยตีใส่ข้างครับเอ้ยข้างมีสองหมื่นตีใส่แวนแล้วกันพัตบาลหนึ่งของจีวาครับนี่กาโล
ไม่ป้องกันครับ
สามใบเนาะ
ใช่ครับ
เช็คครับคีครับ
คีลบคี
โอ้ยไม่ลบคีงั้นส่งให้คีให้นี่ครับ
มีใบมานี่
พลังให้ฝั่งนี้
มันมือให้สแตน
เซคันดรอครับส่งพลังให้ฝั่งนี้เหมือนกัน
สแตน
ตัวหนึ่งฝั่งนี้บวกสองหมื่นละ
อีกหนึ่งได้
เออครับไม่มี trigger อุ้ยแล้วเป็นพี
โอ้ ย
จี ด้วย
โอ้
ไปเลยครับหนึ่งที
นี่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 เอาไอ้ที่แข็งไม่ทันกูโดนสุดตายบ่อย
คี เช็คไม่เช็ค
ฝั่งนี้เป็น สี่หมื่นครับโดนตีแล้วก็บวก personal เป็นห้าหมื่นครับ
เตะ เอาเพื่อนเราผลักไม่โดนเอาเรียบร้อยเกม
ขอการสองใบตีกันครับ
ผลักไม่โดน ผลักไม่โดนไอ้เนี่ย
ห้าหมื่น
อามือเลย มาป้องกันครับ ดาเมจเช็คครับไม่มี
จบ turn ครับ
ไอ้
คุณเล่นของหนักนะเนี่ย
นี่พี่ช่วยช่วยไว้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็โดนนี้
เฮ้ย เออ เอ่อการโรเวลหน้าบอกมือตลอด
แตนดอร์ ไปครับ เทพซากดาวเคราะห์บันลิกเกอร์
โอเคครับ
อินจูรี่กิฟฟอร์ให้แหวน
โดนสายแมวกูแน่นอนเองดูอะ
กดสกิลบันลิกเกอร์ครับ
ออกไปด่าที่
บาร์หนึ่งครับเปลี่ยนผลทิกเกอร์
ตี ออกไปได้หรอกออกไปแม่งตีติดเราแน่ ไม่ออกอยู่
อืม
ออกซอรี่ออร่าดีกว่า
ตีเลยครับ
เรา เราไม่เล่นเซตใหม่เราชอบเล่นเซตเก่า
เป็น สี่หมื่นครับ ตีใส่แวนการ์ด
ออกเป็นเกาะแนวแบบเบิร์ด
สี่หมื่นตีใส่แวน
ใช่แล้วครับ
แต่ว่าพลังแฝงก็เอาแนวแบบเพิ่มเกาะเหมือนกันเพราะมันมีมีบ้องนะมีบ้อง
คังเซ็งครับ
โอเค
ผมจะไม่ยอมขึ้นห้าแดมเพราะว่ามันอันตรายต่อฮิวทิกเกอร์
ถูกนะเฟิร์สเช็คฮิวดิกเกอร์
เอายิงดาเมจ
ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่เหรอ
โซไลท์คานี้ครับ
ไอ้เฮีย
โอเคครับ
เกียงให้ของ
เซคันเช็คครับไม่มีทิกเกอร์ครับ
เราทำไมเรา ดันกลับมาแบกรอบนึงวะ แล้วรู้สึกจะเป็นอย่างนี้
สามสามตีแวนนะครับ
สามสามตีแวน
ใช่ครับ
มันเป็นใส่เองไอ้พุ่งฟิงเกอร์ยิงหน้ามันเลย
สาม
เราจังหวะเหยียบแต่ว่า
เอ่อสามแปดครับ
ทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆมันต้องมีคนทำจังหวะแบบสตันหรืออะไร
มันเจอเนาะ เข้า turn จั่วครับมือเหลือกี่ใบครับ
แล้วมันฆ่าไอ้พวกตัวบาง
มือ มือมีห้าใบ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมี
turn นั้นจบแล้วครับ Personaไรครับ
ตี
บวกหมื่น
กูตายฟรีพวก
จั่วหนึ่ง
ต่อยาวเลย
จากนั้นเพิ่งจั่วได้ครับ ติดตั้งครับ Order Spectre ครับ
โอ้
ผลของ Order ใบนี้ครับ เมื่อ เมื่อติดตั้งมันนะครับเอ่อการ์ดที่สมมติว่าท่านบายไปนี้สมมติว่าคุณบายไปนี้ใช่ไหมครับ
แล้วก็ฟิงเกอร์ดึงป่ะ ระวังนะระวังฟิงเกอร์ดึงนะ
ปกติมันจะไปทั้งไส้เนาะ แต่ว่าอันนี้จะเอาไส้ลง drop นะครับ แล้วก็ไปแค่ตัวนะ
ไม่ได้
หลังจากนั้นถ้า vanguard เป็นเกรดสามที่เป็นชื่อเนอร์วาน่านะครับ ร่างไหนก็ได้นะ จะได้จั่วหนึ่งใบเกรดสามมันสูงกว่า
โดนฟิงเกอร์ยกแน่
จะตัวลาก่อน
เฮ้ยโดน อาติไอ้ไอ้นี่ได้นะ
ฮะ จากนั้นใช้งานเทคของเอ่อเนอร์วาน่าจีวาครับคาร์บานหนึ่ง
โอเคแกน่าจะฆ่าฟิกเกอร์ได้
ทำการ call นี่กับคริสตา
โดนพลังแฝงตามเฮ้ยเกือบโดนเอาเรียบร้อยตายทั้งโลกดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังเอาอนาคตพุ่งมาเอาตายควาย
จากนั้น Cross Over Days ครับผมนะ
เออ
เป็นร่างกระจกนะครับ ตัวนี้ไปเลย
อุ้ยนาโคสอุ้ยนาโคสทำไมกระจกอย่างนี้อะครับ
โอ้ เอ่อ ใช้ไปแท็ก
อนาคต
เมื่อลงมาครับเรียกร่างกระจกนะครับนำเวอร์น่าสองใบยัดโซนะ
เลื่อนเลยกู มันมันจะพุ่งมาแบบเพื่อเอาอีเกียแบบพุ่งแล้วก็ปาดแล้วก็ใช้สกิลหนึ่งแต่ว่าเองยิงสตาร์พอดีมันเออเลย
สองใบนี้ ยากนะครับ
โดนทีเออกระสุนนี่อะไร
ทำการคอครับคอหมดมือครับ
ยิงใครแล้วคนนั้นเออเลย
อุ้ยปิดเก๋
ใช่ต้องปิดแล้ว ตีได้ข้างนี้ก่อนเลยครับผมนะใช้อาเทคเมื่อตีครับ
เออเลย
ถ้า vanguard ติดชื่อเวลลีน่าครับ มันจะบวกอีกหมื่น
ดีแกนกูไม่สู้เราเล่นหรอกล้าฆ่า
จะเป็นสามหมื่นแปดครับจากนั้นใช้งานเทคโซโซบัสหนึ่ง
เราไม่มีใครไปช่วยมันได้ นะเหมือนไอ
ขอเลือกเทคเป็นเคาน์เตอร์ชาร์จครับ
เราเล่นไม่นาหมดด้วย แต่มาล้าไม่ได้นะมาล้าไม่ได้ฆ่ามันได้ถ้าจะฆ่า
ปุ๊บ สามหมื่นครับ
มือ
สามหมื่นแปดบูทด้วย
ตีใส่ได้ครับ
ตีใส่แวนครับ
กูแข็งก่อนเดี๋ยวมันฆ่ากู
ต้องจบแล้ว
ฆ่ามันก็ไอ้เหี้ยโดน
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
เป็นโลกเลย
แปด
ใช่ครับ
มึงจะฆ่ากูให้ได้
ก็ สี่เก้าแล้วครับ
โอเคครับ กาโร่ตีครับเป็น สามห้าครับผมนะ
หนึ่งครับ
ออกกาสองใบ
ใช่ขอกาสองใบ
การมหาศาลทั้งหมดของกู
เพอร์เฟก อินดี้ทีครับ
โอเคครับ จีวาตีครับใช้งานเทคของจีวาครับสองหมื่นสามเนาะเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งครับสแตนกาโร่ขึ้นมา
มือว่างเปล่า
ปล่อยเนาะ
อารอนหรือว่าเดอะบี
ไปครับ
ได้เช็คครับไม่มี trigger second check ครับ front trigger ครับแถวหน้าบวกหมื่น
โอ้แถวหลังบวก
แถวหลังบวกแถวหลังบวกแถวหลังบวก
แถวหลังบวกมือครับ
ออก
ตีนะครับ
แล้วก็อีกอีก
อีกได้อีกได้
ได้หนึ่งครับ
เช็คครับขี้ครับอุ้ยขี้ให้ข้างนี้แน่นอนครับพลังให้ฝั่งนี้
อุ้ยขี้ลมจึกขี้
อารอน
โอเค
ไม่จำเป็นหรอกเอาเดอะบี
ไอ้ trigger เอาทิ้งเนาะ
เอาเอามากลาง
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูพูดอะไรกูเนี่ยอารอน
โอเคครับ เช็คเลย
มายิงแทงแต่แทงมัน
เอาเลยเช็คครับ
ไม่ค่อยจะมา
ไม่มี trigger ครับอุ้ย
ไม่ออกมอร์นิ่งสตาร์ก็ได้
หมดแล้ว
ใบนี้เป็นสามหมื่นสี่หมื่น
เอ็งต้องการดูดเลือดล้วนเลยใช่ไหม
ตีบวกหมื่น
ไม่เว้ยเอ็งเอ็งไม่น่าขายมูลาเว้ยเอ็งน่าจะขาย
trigger สองใบ อ๋อ trigger ใบมันส่งให้ข้างหลังเนาะเป็นสี่หมื่นพอดีครับขอกาสองใบ
โทเค็นนั่นแหละ เพราะว่ามันเหลวแล้วไงเราต้องการจะตัดออฟเฟน
โอกาสครับ
ขายไป
เช็คครับเชียบ
โอเค
ไม่
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจะเป็นแค่นี้นะครับผมนะ
เราจะบอกว่าให้เอ็งออกไอ้มอร์นิ่งสตาร์แทนก็ได้
จีวาแม่งนำไปหนึ่งแต้ม กับการตีลุกที่แบบว่าค่อนข้างแรงนะ ก็ deck นี้นะครับถ้าจะให้แนะนำจริงตอนมาต้นเนี่ยคือจะยังไม่เก่งมากเนาะ
แต่ว่าพี่ฟังว่าเขา ด้วย
มันจะเริ่มเก่งตอนช่วงบล็อกสิบสามนะครับผมนะ
น่าจะการคอ
ก็คือขึ้นเป็นแบบว่าตั้งแต่ไอ้ตรงนี้มาสองตัวนี้มากาโร่จะค่อนข้างเล่นได้นะครับ
น่าจะน่าจะตายน่าจะฝั่ง
เพราะฉะนั้นก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับคนที่เริ่มเล่นภาคดีนะครับ
โอเคนะคอตายอีกแล้ว
ถ้าคลิปนี้จบไปแค่นี้นะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับ
เออเรียบร้อยตายไปหลายตัวแล้วโอ้ยโอ้ยกูตายกูไม่ได้เซ็ตเคียวไว้ด้วยโอ้ไม่น่าเลย
ถ้าผิดพลาดเทคประการใดก็ต้องขอประทานโทษในณที่นี้ด้วยนะ โอเคคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้นะครับ
ไอเคียวรอแต่ในที่หมด
ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฆ่าไปซะ
บลัน